<laughs> ขึ้นเทิงเขาไปยืน ต้มเบิ่งสาวๆโหลดน้ำท่านผู้ชม อ่าอันนี้ซื้อสาวหยัง ซื้อสาวจริงอ่าจัดไปสาวจริง โอ้ ตื่นห้าจุดเลิก <laughs> ระวังโอ้ย เด้อโดนเราไปบนตื่นเด้อ เอ้ย ว้า หนึ่งสองสาม เออพวกแพงเมีย สบายดีท่านผู้ชม Good morning สบายดีเด้อสบายดีตอนเช้าท่านผู้ชม กะตื่นมากับบรรยากาศดีเนาะอากาศดีเด้อช่วงยามหนาวอยู่เวียนี่กะ แบบอากาศปลอดโปร่งดีบ่ฮ้อนแล้วกะบ่หนาวเกินไปท่านผู้ชมเย็นๆสบายๆเนาะและตอนนี้เรายังอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ท่านผู้ชมยังพักอยู่โรงแรมนครสักเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่ายังพักบอนเก่าแหละอยู่นี่ก็นอนหลับสบายท่านผู้ชมเครื่องนอนเมี่ยงเพิ่นก็สะอาดนอนให้เราแบบหลับสบายให้ความรู้สึกคือแบบว่าพักผ่อนได้เต็มที่นะท่านผู้ชม แล้วเราได้มาทันทีท่านผู้ชมมาพักบอนที่มีสระน้ำเนาะสระน้ำก็ให้อาบฟรีจังซี่เราต้องลองท่านผู้ชมเราต้องได้อาบท่านผู้ชมเออบ่อาบคือแบบมาบ่ฮอดจังได้หันนะท่านผู้ชมและน้ำเพิ่นก็ใสสะอาดเย็นสบายน้องเมย์ไปเบิ่งมื้อนั้นสะอาดดีท่านผู้ชมก็เลยแบบโอ้คิดว่าต้องได้อาบแล้วแหละกับน้องนาลมกันว่าเออจะได้ก็ต้องได้อาบแหละสิหันนะแล้วก็พอดีมื้อนี้นะเป็นมื้อที่แบบว่า อยากยืดเส้นยืดสายในน้ำนะอยากแบบลอยน้ำลิ้นออกกำลังกายในน้ำสินะท่านผู้ชมก็เลยว่าจะพาท่านผู้ชมไปลอยน้ำอาบน้ำนำกันเนาะแล้วก็มื้อนี้พิเศษสุดๆก็คือจะมีพ่อแม่น้องเมแดเพิ่นมาหาท่านผู้ชมเนาะไปไปกันเลยท่านผู้ชมเราลงมาด้านลุ่มแล้วก็ มาเติมน้ำร้อนใส่นี่เนาะอันนี้ก็จะมีโปรตีนกับกาแฟท่านผู้ชมน้องเมย์ทอดกาแฟลงไปแล้วก็เอาโปรตีนใส่ลงไปเนาะจากที่คลิปแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมที่ว่าเพิ่นแถมให้นะ น้องเมย์ลองซิมเทื่อนึงแล้วมันแซ่บก็เลยทึกใจกันเลยมื้อนี้เออเอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่ามันเป็นแบบใดกล้องอันนี้นะท่านผู้ชมบ่มีค่ายเด้อกล้องนี้นะทางลุ่มนี่ก็ยังบ่คักเห็นบ่ เออเนี่ยทางลุ่มนี่เอาไว้ใส่กาแฟใส่หยังได้หมดเลยนี่ เด้ เด้เฮาใส่ฝุ่นเมี่ยงเฮามาแล้วก็ ทอกใส่ทอกใส่เอาน้ำใส่สั่นๆๆกินได้เลยทางในเพิ่นจะมีเหล็กแบบให้สั่นพร้อม ละเอียด สั่นแล้วมันเนื้อละเอียดกินได้เลยท่านผู้ชมนี่น้องเมย์จะเอาไปกินแคมสะเนาะบำรุงร่างกายท่านผู้ชมโปรตีนมันจะสร้างกล้ามเนื้อให้เฮาเนาะ นี่ผลิตภัณฑ์ก็เจ้ามีหมดเลยท่านผู้ชมเครื่องใช้ภายในเฮือนน่ะอหย่างต่างๆมีหมดกาแฟน้ำมากไม้อันนี้นี่ สินค้าดีเนาะ นี่ท่านผู้ชมลงมาด้านลุ่มกับอือหือนี่พ่อแม่เพิ่นก็ถ่ายรูปเต็มที่นะท่านผู้ชมเนาะวิวก็ดี มีน้ำพุ มีน้ำตกตาท่านผู้ชม บนถ่ายรูปน่ะ คักเนาะ ห้องน้ำก็สะดวกสบายไปบนได้ก็มีห้องน้ำท่านผู้ชม ผู้ใดมักอดอั้งบ่อยู่นี่มันอยู่นี่มีพร้อมเลย ทางในจะมีพระเนาะมีพระฤาษีมีพระอ่า อิหยังแบบในนั่งนะคะผู้ชม อันนี้นะ เอิ้นอิหยังท่านผู้ชมดำๆนะเงาะเออเงาะมีเงาะแน่ โอ้มักส้มเพิ่นก็มาขายถึงที่เลยเนาะคักแท้ ได้ยังแด่
ได้ อ่าหกอย่าง สามสิบพันกีบ
สามสิบพันอย่างละห้าพันบ่
อืม
อย่างละห้าพันกีบท่านผู้ชม
เป็นสิซื้อบ่ได้
<laughs>
อ่าอ้ายเราเป็นคนหลวงพระบางได้น้องเมย์
บ่
อืม
โอ้สบายดีเด้อ
ไป
สะดวกสบายเนาะเพิ่นก็เข้ามาค่ายถึงที่เลยท่านผู้ชม ถ้ามากินส้มก็ต้องจัดแล้วแหละของว่านก็มีมักโม มักสลี อันนี้ก็คืออาหารเฮาเนาะโอ้มีแต่อาหารเนื้ออาหารแซ่บๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมเพราะว่าน้องเมย์ไปอยู่ใต้ได้กินแต่อาหารใต้เด้เป็นส่วนใหญ่ มาอยู่นี่ดูบ่จะเป็น ยอ
เดี๋ยวได้เมนเอาไปก่อนเด้อ
เป็ด คั่วผัก กะหล่ำปี
พ่อเงยขึ้นเลยเด้อแม่เออหนึ่งสอง
ซ่า เด็ดสุดละแม่นอันไข่แผ่นท่านผู้ชม
หนึ่งสอง
นี่แกงเป็ดท่านผู้ชม อ่ามาเบิ่งแม่น้องเมย์เพิ่นกะเกียมสีอาบน้ำเอาแม่อันนี้อาบน้ำสระอะไรว่ามันอาบน้ำคลองได้มาตีบักเบ่งอยู่นี่
ได้เกี่ยว
<laughs> เพิ่นเฮ็ดแบบเพิ่นสิ
ว่ายน้ำ
เพิ่นใส่สิ้นแต้มท่านผู้ชมกับเสื้อกระตองแบบน้องเมย์เนาะ
อืม
<laughs> เลยใส่สิ้นสิ้นแต้มตีบักเบ่งท่านผู้ชม
แม่น้องเมน่าฮักขนาด
ตะมุตะมิท่านผู้ชม
คือกันท่านผู้ชม
เจ้า
ตะปุคือน้องเมเลย
<laughs>
อ่าเดี๋ยวนี้เจ้ามาอาบน้ำอยู่ไส
โอ้ยคนมาอาบน้ำอยู่โรงแรมนครศักดิ์
แม่นบ่นครจับเพิ่นตั้งอยู่จุดใดล่ะ
ตั้งอยู่ตรงตั้งหนัง
อ๋อ
โรงแรมนี่นะบ้านศรีสวัสดิ์ศรีสวัสดิ์
โอ้เดี๋ยวพรีเซนเตอร์ใหม่เด้อนี่เด้อ
วันที่สวัสดิ์มาง่ายๆบ่ต้องย่างยาก
ถนนธงสร้างหนัง
แต่โทษนั่น
ถ้าว่า
เด้
ตรงข้างหนัง
คิดงอคิดยากลงมาฮอดนครหลวงปึ๊บโทรหาเฮาเลย
แม่น
แม่นบ่ยากข้อมูลเรามีให้เต็ม
ทางโรงแรมเพิ่นไปรับ
ที่
ที่
ถึงที่เลยท่านผู้ชม
ที่ลอยน้ำมาลูกล้านเบิ่งเด้อ
โดยเด้เจ้าของโรงแรมเพิ่นท่านผู้ชมก็
บ่เอาเครื่องไปไทย
แม่น
สิลอยนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ
ไว้คุณก็ได้บ่
กันเอง
อันนี้อัน
กันเองสะดวกสบาย take care ดีท่านผู้ชม
นี้อันบ่บ่เสียเวลา
ผู้ใดมาอยากเจอเจ้าของโรงแรมเพิ่นก็ได้เด้อเพิ่นคนสบายกันเองกันเอง
เด้น้องเมรถตู้รับแขกเพิ่นท่านผู้ชมไผมาฮอดไสล่ะกะโทรหาเพิ่น
ช่องขั้นนั้นแม่นบ่
แม่นมาบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็บอกหั้นนะ
คิวฮอดเดินบินบ่สิแม่น
เพิ่นก็ไปรับถึงที่เพิ่นว่าโอ้บริการมีหมดเลยท่านผู้ชมรถก็มี
แล้วเอาอันน่ะสงข้าสันมาให้อันนั้นแน่นุ่งแน่แล้วก็น้ำยาสระผมมาน้ำน่ะเหาะมาละแม่
เออมึงแม่เขาบอกเอาเว้าแล้วลืม
อืม
อืม
มาเอามาแล้วเอามา
นี่ นี่สระว่ายน้ำ
พอดีน้องเมย์อยากสระผมเลยพอดีอาบน้ำสระผมเลย
เอาเอามาแม่เอามาแม่ขีบอาบน้ำเออเอามามันครบเอามาไว้ห้องอาบดิ
เด้ให้บอกเพิ่นใส่ใจลูกค้า
เออคือว่าโจ
เพิ่นใส่ใจลูกค้าดี
ได้แต่แม่แต่ละไฟโจก็ได้
เพิ่นจะโทรแบบว่าอันใดที่คาดเคลื่อนเพิ่นจะเช็กเบิ่งละเอียดหมดใส่ใจท่านผู้ชมเด้อไผมาไผอยากเจอเจ้าของโรงแรมก็มีแต่เข้าไปตึกตัวสีเขียวหั้นเลย ตึกซูซูเรียนเพิ่นหั้น
ไปอยู่เทิงก็มีห่มเด็
ตึกสินค้าเพิ่น จะเจอเพิ่นเลย
เอาไปไว้พุ่นก็ได้ตัวเครื่องนี้ได้มีห่ม
อืมเอาไปไว้พุ้น เอาไปไว้พุ้นอันนี้
คอยเฮ็ดเครื่องหนึ่งห่มเครื่องหนึ่งแดด
แม่นแล้ว
ผู้บ่อยากทึกแดดก็อาบห่ม
โอ้คักเนาะไป
มา มานี่ห้องอาบน้ำ
เดี๋ยวเพิ่นก็จะเป็นแบบกันเองพาทัวร์จั่งซี้เลย ห้องอาบน้ำเนาะตัวนี้เนาะ
นี่เด้ห้องอาบน้ำ
ห้องอาบน้ำห้องเข้าส่วนตัวหยังก็มีหมดเนาะ
อืมเดี๋ยวเขาจะไข่ให้ตรงนี้มีอ่างสวมมีเอ้ยอยู่พี่หมดอยู่ในนี้
โดย มีครบเลยเนาะ
เออมาอาบน้ำธรรมดาเออ
แม่นลงสระแล้วมาอาบนี่ตื่มห้องน้ำเพิ่นหลายห้องขนาดท่านผู้ชม
เออ นี่นี่แหละกวดอาบน้ำนี่เด้สิอาบน้ำตัวนี้
อาบน้ำก็หลายๆเนาะเป็นสิบกว่าห้องสะดวกสบายแท้เอาว่าไปได้เวลา
ฮอดยามนั้นแล้วก็เกิบคันยามบริการ
ไปเบิ่งสระท่านผู้ชมนี่เห็นบ่ก็มีคนอาบท่านผู้ชมเด้โอ้เพิ่นว่าแม่นความเพิ่นแท้ๆเนาะเพิ่นเพิ่นว่าจะมีแบบตากแดดแดดแล้วก็แบบเข้าห่มนี่ท่านผู้ชม
เออ
เด้บ่อยากตากแดดก็อาบบ่อนนั่นห่มก็ได้
สำหรับอันน่ะ
บอกแม่นั่ง
แขกที่เข้ามาสำหรับอันน่ะคนที่บ่ได้มาพักอยู่โรงแรมเราเขาอาบน้ำได้บ่เข้ามาใช้บริการแบบ
แม่นแหละ ได้เพราะอาบน้ำได้แต่ว่าผู้ใหญ่อันสิบห้าพันกีบ
อ่า ยังฟรีเนาะ โดย
โดย
แล้วเด็กน้อยนั้นสิบพันกีบ
โดยเอ
ได้ถือถือว่าท่านผู้ชม
อาบตลอดเลยบ่ได้จำกัดเวลา
โอ้
ตามใจชอบแต่มันมีตามใจชอบมันมีอันปั๊มในอัพดนเย็น
อาบเบิดมื้อก็ได้เนาะบ่ได้จำกัดเวลาท่านผู้ชม
มันบ่คือน้ำธรรมดานะมันมีตกปันปั๊มในปั๊มปั๊มมันอยู่ลุมมันเนี่ย
อืม อื ม
อ่าเป็นละมันนั่นเออ
คักเนาะ ตัวนี้ไพ่มีลูกมีหลานก็พามาอาบมาลิ้นได้เลย
แล้วมันมีสามระดับเลยนี่เด็ก เด็กน้อยๆอยู่นี้อาบนี้นี่เด็ก
อืม
เด็กน้อยๆนี่เพียงหัวเข่านี่นี่แล้วเด็กกลางตัวนั้น
จะมี
อันนั้นเพียงแอวได้หั่นน่ะ มันบ่แม่นตื้นนะคือตื้นๆแต่อันนั้นละเด็กผู้ใหญ่ก็อยู่พุ่นเนี่ยบอนโตนผู้ใหญ่นี่
อื
โอ
ม
้จะมีตั้งแต่ตื้นๆห้าบนลึกเลยเนาะ
นี่โตนได้ แต่ว่าปั๊มน้ำอันเดียวกัน
สำหรับเด็กน้อยคนกลางผู้ใหญ่พูดนะโอ้
อ่า บอนโตนเนี่ย
สมาคักแท้
เออ เลิกสามเมตรตัวนั้นน่ะ
แน่มีบอลโตนอีกเขาสิบ่ได้โตนบ่ลงนะ
ผู้ใหญ่ โตนหรือว่าโหลดน้ำเนาะ
<laughs>
บ้านน้องเมย์เอิ้นโตนเนาะ บ้านน้องนา
แมน
เออ
โหลดน้ำว่าซั่น
บอกไป
โอ้แม่น้องเมย์นี่เพิ่นก็สิตูมตามนะท่านผู้ชมเพิ่นสิโดดลงแล้วเมื่อกี้เพิ่นย่างไปหั่นเพิ่นว่ามันเลิกเพิ่นว่ามันย้าน เพิ่นก็เลยมาบนตื้นเนาะมันจะมี สามจังหวะได้นี่เดิมตื้นๆแล้วก็คนกลางแล้วก็เลิก
มันต้องได้อาบนี่แหละเรื่องกันมัน
อ่าตอนนี้ตัวกลาง อ่าจัดไปยิงแม่
ต่างประเทศไปไปเห็นของเขา
โอเคไปบานี่
แม่เพิ่นว่ามายามพี่น้องกันคุ้มค่าทางอาบและทางนอนเลย้
เอ ยลุยเลย
ทางนอนแล้วก็ทางเข้าแล้วก็ทาง
โอ้ยก็อยากขับแดดท่านผู้ชมอุ้ยต้น ท่านผู้
อาบแล้ว
โอ้ยบ่เลิกบ่เลิก
โอ้
ทางนอนทางอาบ
อันนี้มันก็นั้นนี่ดิ
พรีเซนเตอร์เด้อเพลง
แต่ว่าเพิ่นใส่ชุดว่ายน้ำบ่ได้เด้อเพิ่นเป็นรุ่นเก่าแล้วเด้อ
เด็กน้อยก็เพียงนี้เด็ก อันนั้นเด็กน้อยกลางเด็ก
ต้องใส่สิ้นเต็มลอยน้ำก้อน
เข้าเบิ่งพ่อแม่เขาอาบเห็นฟอร์มเด็ก
เรียนไวแม่ เรียนตีปุงเป่านี่ติ
อาบนำกันมันจะง่วนเด็ก
<laughs> แบบนี้นะท่านผู้ชมเด้อ
คนละสักมันบ่นั้นฮัลโหลแก้ว
โอ้ยแม่ยังตีปุงเป่าเป็นอยู่
เอ้ ย
ถ้าสันกับอันนั้นเด้มามา มาพนักงานนะไว้
เออจุบโปอีก
เอ้ ย มัวไล่เป็นความสุขไล่ มาได้ทุกรุ่นทุกวัยเลย
มาคุณพ่อ ลงมา
เออวันนี้พอน้องเมย์
นี่เดี๋ยวพอเพิ่นก็สิดิน
ให้ให้คือเลิก
โอ้ยพอถ้าส่งสั้นเนาะเรานุ่งส่งขยาวเราบ่มีส่งสั้นจากนั้นให้พอใช้ส่งสั้นไลพอลงมา
ให้คือเลิกเนาะปี
ค่ะคักบ่แม่
พัก
เย็นสบายบ่
เย็นสบายโอ้ย
น้ำเพิ่นปล่อยเขาใหม่ๆท่านผู้ชม
เออ หนาว
นี่อีแม่ลงนี่ก็ได้แต่มาจับอันนี้ไว้นี่
เออ
เอาแม่ลองย่างลงมานี่เบิ่งมันให้เอาลงค่าเดียวเบิ่งหั่นน่ะมันลึกบ่
ค่าเดียวกันเนาะ
แบบตัวบ้านต้นฮันดอก
ลองเบิ่ง
ลงน้ำไว้ถ่ายวิดีโอแล้วที่นั่น
โอ้
โอ้ยบ่ได้เลิกขึ้นบอกเอื้อย
โทรบอกทางลุมเลย
นี่ <laughs>
บ่เป็นหยังมีแต่ลูกแต่หลานบ่เป็นหยังเนาะเอ้ยแม่ขาขาวขนาด
นี่ ซัมนี่แหละถ้าลงไปแห่งลึกไปลึกไปได้แม่ระวังเด้อ
เอาสมค่าทันเดียวกันมัน
มันจะมีจุดตื้นห้าจุดลึก
ชี้กันเหนือ
<laughs> ดีใจแฮงนะผู้ชม
อีพ่อว่าให้ใจถูกก็จันโอ้ ถูกไหมบ่เห็นแล้วบ่จักอะ ถ่ายรูปเอาอีพ่อแล้วบ่จักแก็บแล้วเมื่อกี้
<laughs> คักเนาะเห็นก็จะว่าอาบมีความสุขสิน้องเมย์ก็ดีใจท่านผู้ชมเพราะบ่ได้มาแบบนี้เนาะแม่ก็บ่ได้มาอาบจังซี่จักเทื่อ กี่เห็นผู้สาวแบบๆน้องนา
อันนี้
เห็นสาวๆแบบๆนี่เพิ่นสิมาอาบน้ำบ่จักนี่
นอนเปนอนอิหยัง อ
เด้
ืมเดี๋ยวไปถามผู้สาวเนาะน้องเมย์เนาะโสดบ่ให้เพิ่นแจกเฟซให้ท่านผู้ชมเด้อ
โอเคจัดไปโอ้ท่าเบิ่ง
มักสาวลาวเนาะ มา
อ่าโซลีลาเลย <laughs> โย่ เนี่ยท่านผู้ชมโดดไปบ่ท่าว่าสิเจ็บเด้อมันเลิกแม่น
โอ้เลิก โอ้ผู้น่ะน้องเมย์
คือลอยคักเนาะ
โอ้ เราต้องทำแบบเขาแล้วล่ะ
เราต้องเฮ็ดจะได้ฮอดคิวเฮาท่านผู้ชมเฮาก็สิลงคือกันและท่านผู้ชมได้มาทันทีเนาะ
อืม
มีสระสะอาดกว้างขวางจังซี่อาบได้ บักหลายร้อยคนเนาะ
อืมน่ะบ่ว่าจะจัดงานเลี้ยงอิหยังต่างๆเพิ่นก็รับจัดงานเด้อที่โรงแรมเพิ่นท่านผู้ชม
แม่น แม่นแม่นก็จะว่าผู้ใดสิมาให้แบบกินข้าวแล้วปาร์ตี้อยู่แคมป์สระยังได้หมดเลย
แม่น
อืมแบบว่า
ราคาบ่แพงท่านผู้ชมเอ้ย
อาบสิบพันสิบห้าพันปานอาบฟรี
คันว่า แม่น
อืม
อาบเบิดมื้อ
เด้เด้ผู้สาวเพิ่นก็มาพักอยู่นี่เนาะสบายดี
อืม
โดยซื้อหยังเด
งามเด้
้
อ
เออชื่อนุช
ซื้อนุชเนาะโอ้มาพักนี่ตลอดบ่
แม่น
อื
อืมชื่อสาวนุช
ม มักมักลอยน้ำตลอดบ่
ก็มัก
พอดีแล้วมื้อนี้เราลอยร่วมกันท่านผู้ชม
โดย
เฮาก็มาเล่นน้ำคือกันมีมีแฟนแล้วบ่
อ่า
โอ้ยังโสด
เออ
โสดจนแก่
ขอเฟซขอไลน์ได้บ่ให้ท่านผู้ชม
แจกเฟซบ่
หึ
ขอเฟซขอไลน์ให้ท่านผู้ชมได้
แจก
อ๋อได้
บ่
โดย
ได้เนาะ
โดย
ซื้อเฟซมันยัง
เฟซอ่าเอ่อ พี โอ เค
พี โอ เค
แล้วเอ่อเอ่อชื่อชื่อเล่นเป็นปอก
ซื้อลี่มันปอก
ปอกมณีแก้ว
อ๋อตามนี้เนาะ
ชื่อป๊อกมณีแก้วบ่
อืมแม่น
อืม
ซื้อตามนี้เลยโดยขอบใจหลายมาหามารีนำกันโอ้ยังซองสาว
ไลน์เด้ ไลน์
มีลายอยู่บ่
ไลน์บ่มี WhatsApp ก็มี
ไลน์แม่นหยัง
ไอ ดี ไลน์แม่นยัง
เอ่อห้าหกแปดศูนย์สองศูนย์ห้าสองเป็นเบอร์โทรแล้วก็เป็นเอ่อไอไอดี
ห้าหก อ๋อท่านผู้ชมผู้ใดโสดจดได้ทันเด้อ
สาวลาวเนาะ
แม่น
สาวลาวเออ
สาวลาว
เอ่อเชียงขวางบ้านเชียงขวาง
เพิ่นมาอาบน้ำท่านผู้ชม โอ้อยู่เชียงขวาง
โอ้คนเสียงขวางพุ่น
แม่น
โอ
บ่นี่
้เด้
คนเสียงขวางท่านผู้ชม
หลายคนขนาด
นี่ผู้สาวเพิ่นก็มาอาบโอ้แม่มาทายเอาแน่ทายเอาแน่
โอ้สิเฮ็ดแบบง่ายเพิ่นว่าบัดนี้
<laughs> โอ้แบบใหม่บ่
บ่เพิ่นสิเฮ็ดแบบง่ายเพิ่นว่า
โอ้แม่น้องเมย์คือมีความสุขอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะนายพ่อก็กำลังเปลี่ยนทรงท่านผู้ชมโอ้ยมื้อนี้
อืม
รู้สึกว่ามีความสุขหลายเนาะที่ว่าเห็นพ่อแม่มาอาบน้ำจังซี่ว้าวอู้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 
บ่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำเพิ่นก็
<laughs> เจ้าของเพิ่นก็มาเออมาลอยน้ำแบบสนุกสนานท่านผู้ชมเพิ่นน่ะคนสบายสบายคนง่ายๆเด้อ
เออเพิ่นสิโดดอยู่ที่
นี่ท่านผู้ชม
เออเพิ่นสิโดด
เจ็ดสิบกว่าปีได้นี่อายุเพิ่นหลายแต่ว่าสุขภาพเพิ่นแข็งแรงดีหนึ่งสองสามว้าว <laughs> ท่าโดดมันคือแบบ <laughs> พูดอะโอ้โหโอ้ โอ้ผมแม่ลอยเฮาหันแถววันเนาะ ลอยบักเอาไหว อ่ะพอน้องเมย์ก็สิลงอ่ะอ่าส่งผัวเมียเพิ่นท่านผู้ชมอีบอกกับอีแม่ กำลังสมกับเจ้าเนาะกำลังตื่นหูตื่นตากำลังม่วนท่านผู้ชมจักหน่อยมันคิวเฮาลงได้จักหน่อย <laughs>
เจ็ด
อ่าก็จะสิแข่งกันท่านผู้ชมสองสามอ้าวอีพ่อสู้สู้อีพ่อสู้สู้อ้าว
เออตีนิดบ่ได้
<laughs> ตีนนิดบ่ดีดบ่ได้ท่านผู้ชม
ตีนิดบ่ได้ มันตีนแข้ง
เออ เอออีพ่อบ่สู้ลอยเลยลอยเด้เจ้าของแฮมเพิ่นลอยทุกวันเด้
เอ้ยพ่อ
เออพวกมันเป็นอะไร
เอาตึงมาหนึ่งเอาดีดดีดพ่อ เอาฝึกฝึกอึดฮึดฮึด
เออเด้ได้อยู่
นี่ได้อยู่ <laughs> เอา เอาเอาเด้อได้อยู่
อาบน้ำก็คือออกกำลังกายเลย
เอา
อืม
เออ มันนั่นด้านใน
นั่น ตัวนั้นเล็ก
โอ้ โอ้โอ้ยพอกระโดดทำผู้สมเอ้ามานี่
เด้อ โดนได้บ่แบบนี้
ได้
ฮะละ
โอเคไปพ่อ ระวังเด้อโดนเราไปบนตื่นเด้อ เอ้ย <laughs> เอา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 
ลอยลอย
ได้บ่พ่อ
ครับครับครับ
คักคักเหมือนว่า
เออบอกนี่มันเลิกเด้น้องนี่
โดย
ต้องลอยเขาฟังหมอง
ไม่ยังเมซิโดดบ่เรียกเรียกบ่อีแม่
เออเป็นคนมี
ที่เก้า
พยายามลอยดุดุลองเบิ่งให้มันอันนั้นให้มัน
มันแอคได้เด้
ตีนขาออกจากกัน เอาเป็นลอยแบบผู้หญิง
ลอยแบบผู้หญิง น้องเมย์แปลงร่างท่านผู้ชม อ่าฮะ
ฮอตคิวเฮาแล้ว
ไป ไปโหลดไปโหลดเลยน้องเมย์
ไป มันถึงคิวเราแล้วนะ ก็จะลงได้แล้วก็คือ ลงมาลึกมาเดียวเลย ลงมาลึกเลย
เออดอกไฟนั้นมันจะหุ่งอันนี้นะ
โอ้
กลางคืนนี่ขนาดเพื่อน
พอน้องพ่อแม่น้องเมย์ก็บ่ค่อยฮู้ไม่ยังเลยก็จะก็มีแต่ท่าท่านผู้ชมอันนี้ไม่ยังไม่ยังจริงๆดอกไฟเขาก็บอก สุดคือการท่านผู้ชมเนี่ยบ่มีสุดโรงแรมเขาก็ยังมีให้เด้ อันนี้สุดของโรงแรมเลย
โรงแรมนครซักเพิ่นสะดวกสบายมีสุดน้ำท่านผู้ชมแหละกะ ถูกเพศถูกวัยอาบเลยเลยท่านผู้ชมบ่จำกัดว่าผู้เฒ่าผู้หนุ่มหยังเนาะ อ่ะ
โอ้
สิบห้าพันกีบสิบพันกีบก็ได้อาบเด้
ไปแบบ คนเฮ็ดดึกไปชีลง
อบ่จำกัด
มันเลิกแล้วนี่
เดี๋ยวเด้อ มี
ท่านผู้ชม
โหลดเลยโหลดเลยโหลดเลย
น้องเมกา สิลงบนเลิกเลยเนาะ
น้องเมย์คือบ่โหลดหัวคันไดมันจึงคัก
เอาน้อยห้าไล่โกนลง
ลองเบิ่ง ลองเบิ่งหัวคันไดหั่นน่ะว่ามันสิน้องเมย์สิขึ้นมาฟูขึ้นมาบ่หรือดุบลง เอาอาจะจัดไปให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วล่ะน้องเมย์
เฮ้ยยังบ่กล้าเทื่อเอาทางลูกแป๊บนึงก่อน
ลองดูลองดูของมันต้องลองฮะ
จักหน่อยก่อนเอาตัวนี้ก่อน
เออเทื่อที่สองบ่ลองก่อนว่าเลิกส่ำใด
ตัวนี้เจ๊บอกว่าเลิกได้ตัวนี้เลิกได้นี่
น้องเมย์โหลดโหลดลงแล้วก็ลอยเข้าเข้าทั้งกลางอยู่นี่นี่มันสามเมตร อยู่หันแม่นเมตร
น้องเมย์ยังบ่ฮู้ว่าสิโดดลงละลาหรือว่าสิเอาหัวลงไปเลยก็ยังบ่เข้าใจเทื่อตัวนี้
ประมาณเมตรห้าสิบเพิ่นว่าเนาะ แม่นแบบนั้นแหละเฮ็ดชวนไปเลยแล้วก็ลอยเข้าฝั่งเลย น้องเมย์อยากลอยเข้าแคมเบิ่งนั้นก็ได้หรือว่าอยากลอยไปพุ่นก็ได้
อืม
<laughs> เลิกนะหาน้องเมย์
โอ้
<laughs>
น้ำมันก็เย็น
อืม
เฮ้ยปอ
น้ำเย็นแห้งบ่
บอกว่าข้าพอน้องเมย์แข็งน้ำเย็นอู้สะใจผู้ใดบ่อยากมาผ่อนคลายนี่
อืม
นี่คือเลยอุ้ยเย็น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 
แบบลอยแข่งกันก็ได้ท่านผู้ชมเห็นบ่เพิ่นขีดเส้นแบบจังซี่นะ เขาเจ้ามาลอยแข่งกัน
ป้าจะไปลอยตากแดดส้มพอว่าเพิ่นจะมีบอลบอล ห่มแล้วก็บอลแดดเนาะเพราะว่า ถ้ามันเย็นเขาก็ไปอยู่บนแดดได้
อืม
เย็นสบายดีเด้อท่านผู้ชมเด้อมาอาบได้ถ้าไผบ่นอนก็มาอาบใช้บริการถ่ายรูปเซลฟี่ได้ท่านผู้ชมคนละ สิบพันกีบ สิบห้าพันกีบก็ได้อาบละ คักเนาะนี่ จะได้น้องเมย์ชิลอยแบบกระเจ้าก่อนเอาหัวจุ่มน้ำโดนๆหั่นน่ะแบบ เฮ็ดจังซี่สระผมอาบน้ำอยู่นี่ได้หมดเลยท่านผู้ชมรู้สึกอีพ่อกับแม่มะเป็นจังได๋ม่วนบ่
โอ้สุดยอดสุดยอด
มัน
เออส่งพ่อเมียเพิ่นเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเอ้ยปานมาฮันนีมูนท่านผู้ชมฮันนีมูนต้องมาแล้วแหละ
ม่วนอาบน้ำมีนอน
อันน่ะหอมแก้มกันเลยดิ
เด้ส่งพ่อเมีย เออแพงผัวแน่แพงผัวแน่เออผัวแพงเมีย
หอมแก้มกันแน่
โอ้ตายแล้ว
เด้แพงเมียเด้
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นี่อ่า
เออ
ท่านผู้ชมก็จะจะฮักกันหวานกันจังซี่ตลอด
ใช่แล้ว
พ่อแม่น้องเมฆ
เลย
เออ
ท่านผู้ชม
อ้าว
ฮักกันหวานกันตลอดเลย
เออม่วนเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่ไปบนนี้ยังแล้ว
ความฮักบ่จืดจาง
เอาไปไป
อืม
โอ้ลูกความจุ๊บปนังจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายท่านผู้ชมมื้อนี้บ๊ายบา
ลงเทพแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายเด้อพ่อ
ย อีพ่อบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบา
เออ
ยมาบัดนี้ที่น้องหน้าบัดนี้โอ้เห็ดคักแท้โดแต่ทุ่งสูง
เป็นจังซี่ลงได้บ่
หนึ่งสองสาม <laughs> ลอยแบบพี่พอลอยแบบผู้หญิง
เย็นขนาดท่านผู้ชม
เฮ็ดแบบลอยเออแบบดักน้ำดันเอาหน้าดำเนี่ยสิลองเบิ่งน้องเมย์ก็จะลอยแบบนี้แหละ
โอ้ยานเว้นดูเลยเด้อเด้อนี่เด้อท่านผู้ชมเด้อนี่เด้อ
ใช้นิ้วกลางเลิกบ่
เด้อผู้ที่สุดมือลงนาเนาะ
ระวังโอ้ยเออเจ็บบ่คือเจ็บท่านผู้ชมมาไวโพด
น้องเมฆจัดไปที่น้องเมฆเด้อวันนี้เด้อ
ที่ว่ากาขึ้นแบบนี้นะครับผู้ชม
โอ้
ลูกเฮ็ดจังซี่ได้บ่
เฮ็ดจังซั่นก็ได้แต่ว่ามันสิเจ็บหน้าเอิกน้องนาเคยโหลดแล้วแบบนั้นคันลงแบบซื่อเลยนี่ตีนเฮาสิจำดินบ่เจ็บน้องเมฆ <laughs> ขึ้นเทิงเฮาไปยืนอยู่เทิงกันถือว่าตื่นเต้นนะ
ขึ้นอย่างเงี้ยคือ
เอาโหลดลงเลยการหายใจบ่ต้องบีบร่างก็ได้การหายใจเอา <laughs> โอ้ถ่ายหูปกับเมื่อกี้นี่ เป็นจังไดน้องเมย์ <laughs> เบิ่งสาวๆโหลดน้ำท่านผู้ชม อ่าอันนี้ชื่อสาวหยัง ชื่อสาวจริงอ่าจัดไปสาวจริง โอม <laughs> อันนี้สาวหยัง เออสาวนุชอ่ะจัดไป โสดเด้อท่านผู้ชมเด้อ <laughs> การการหายใจบ่ให้น้ำเข้าร่าง
ต้นไม้สูงๆลงมา
เออเพิ่นเคยโหลดต้นไม้อยู่ซะ
น้ำน้ำใหญ่แล้วก็น้ำธรรมชาตินะ
อืม
ใหญ่แล้วบ่กล้าโดดมัน
อืมเคยได้ดินน้ำธรรมชาติเพิ่นว่า <laughs> ตูม สามเมตรท่านผู้ชมเวลาเขายืนอยู่เทิงนี่โอ้ตื่นเต้นขนาด
มื้อนี้ม่วนหลายเด้อขอบอกขอบใจหลายๆที่ว่ามาร่วมกิจกรรมนำเฮา
ได้มา
เออ
พักมาเสาอาบน้ำ
เด้อเด้เบอร์โทรข้างล่างก็มี
เจ้า
วันนี้บักบันนวลชื่นบนนี้
วัน แอบกาย
ออกกำลังกายในน้ำเนาะ
ท่านผู้ใดสนใจ
ยืดเส้นยืดสาย
เข้ามา
อ่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ม่วนหลายท่านผู้ชมม่วนแฮงเนาะแล้วก็ดีใจที่ว่าพ่อแม่มาลิ้นนำท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมเอ้ยมาลอยน้ำพาท่านผู้ชมมาออกกำลังกายในน้ำนะท่านผู้ชมเนาะม่วนหลายมื้อนี้น่ะพิเศษที่สุดก็คือพ่อแม่น้องเมย์ก็มาลิ้นน้ำนะท่านผู้ชมเนาะอ่ะถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเด้อว่าเฮาสิเฮ็ดหยังไปใส่นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับมื้อนี้ บ๊ายบายบ๊ายบายเด้อฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อขอบใจที่เบิ่งคลิป